สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station เรามาติดตามต้นไม้จิ๋วจากกิ่งตอนครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ แปด แล้วนะครับ จาก หนึ่งถึงเจ็ด นั่นเราเริ่มตั้งแต่สร้างตอมาเรื่อยๆนะครับ คัดกิ่งคัดตำแหน่ง ตอนนี้ ผมเปลี่ยนกระถางลงกระถาง จริงแล้วนะครับ เป็นกระถางบอนไซจริงแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะมาทำรายละเอียดต่อเป็นตอนที่ แปด ครับ ต้นนี้เป็นต้นโมกหนูลาที่สร้างมาจากกิ่งตอนจัดรากนะครับ ที่ผมทำคลิปไว้ตั้งแต่ เราได้ตอมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไปลงในกระถางหมัก กระถางหมักในที่นี้หมายถึงกระถางที่ ใหญ่กว่า ปกติในกรณีที่สร้างไม้จบแล้วนะครับ ต้นไม้จะได้ สารอาหารที่เพียงพอ เพราะว่าวัตถุดิบวัสดุในการปลูกเรามีมากขึ้นนะครับ ต้นนี้ทำคลิปมาแล้วหลายตอนนะครับ ตอนตอนที่เปลี่ยนกระถางนั้นช่วงนั้นพอดีไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนลงกระถาง ลงกระถางจริง กระถางจริงในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อเราสร้างจบก็จะอยู่กระถางใบนี้แล้ว ไม้เมื่อสร้างได้สักประมาณ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าไม้เริ่มมีกิ่งมีก้านมีรายละเอียดกิ่ง นะครับ ผมก็จะมาสร้างไม้เนี่ย ในกระถางจริง ย่อลงกระถางจริงเลย ช่วงที่เราสร้างตอนนี้ ข้อมันจะถี่ลงนะครับ ข้อมันจะไม่ค่อยยืดเนื่องจากเราอยู่ในกระถางจำกัดพื้นที่จำกัดอาหารแล้วนะครับ ก็มาติดตามกันครับ ทางที่ดีเนี่ยควรจะรอให้ใบแก่นะครับ แล้วก็ ริดใบทำแต่ต้นนี้ปรากฏว่าพอเรามาลงแล้วเนี่ยกิ่งพุ่งขึ้นมานะฮะ ผมเปลี่ยนดินมาได้สักประมาณ สอง เดือนเศษๆนะครับ ก็เลยไม่อยากจะริดใบนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำด้วย มีใบแบบนี้นะครับ กิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะเคยมี สมาชิกถามมาว่าเมื่อเราสร้างไม้เป็นฟอร์มแล้ว กิ่งตรงปลายเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ช่วงที่ทำไม้ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือ ไม้สร้างเสร็จสมบูรณ์ ไม้สร้างเสร็จสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงไม้เป็นทรงนะครับ ซึ่งความสมบูรณ์เนี่ยมันจะ เราจะไม่ได้ใช้คำนี้จริงจังนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปรียบเทียบว่า ไม้สร้างจบนะครับแต่จริงๆแล้วบอนไซเนี่ย สร้างกันไม่มีวันจบนะครับเมื่อเราสร้างเป็นฟอร์มแล้วเรายังจำเป็นต้องเลี้ยงดูต่อไปนะครับกิ่งช่วงปลายนะครับที่เกินพุ่มแล้วเราไม่ต้องการแล้วนะครับเราก็ตัดทิ้งไปนะครับเมื่อเราตัดทิ้งไปบริเวณที่เราตัดเนี่ยเขาก็จะแตกรายละเอียดมาอีกสองตานะครับคือโมกเนี่ยเป็นตาคู่นะครับมาทบทวนนิดนึงตาคู่หมายถึงว่าตาเขาจะอยู่ตรงกันนะครับเมื่อเราตัด ตัดออกไปนะครับ ตัดส่วนไหน ส่วนนั้นเขาก็จะแตกมาอีกสองกิ่งซึ่งเป็นการสร้างรายละเอียดนะครับอันนี้มันมันได้พุ่มปลายแล้วนะฮะก็จะ ตัดแทบทุกกิ่งแล้วนะครับเพื่อ กระชับทรงของเขา ทางที่ดีถ้าเราลิดใบจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับจะมองเห็นทรงได้ง่ายขึ้น แต่เนี้ยผมทำรายละเอียดเอาไว้แล้วจะจะจำได้เองนะครับว่าตอนนี้เราจะมาทำรายละเอียดปลายแล้ว ก็เหมือนซอยเก็บปลายแล้วนะครับ ให้ไม้ได้ทรงนะครับคือช่วงที่เราทำแบบนี้นะครับไม้จะโปร่งขึ้นพอไม้โปร่งขึ้นเนี่ยเราจะเห็น ทรงที่ชัดเจนนะครับในกรณีที่เราปล่อยไว้ฟูๆแบบนี้ถ้าเราไม่ไม่ซอยไม้หรือตัดแต่งออกไปนะฮะกิ่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยถ้าเขาไม่โดนแดด หรือแสงแดดไม่ถึงนะฮะเขาก็จะทิ้งกิ่งนะครับ หรือไม่แตกรายละเอียดให้เราแต่พอเราซอยให้โปร่งขึ้นนะครับด้านล่างเนี่ย เขาจะโดนแสงแดดนะครับ กิ่งเขาก็จะแตกรายละเอียดมาให้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเที่ยวที่แล้วนะครับที่ ที่เลี้ยงปล่อยออกมาแล้วผมเก็บปลายไปทีหนึ่งเขาก็จะแตกรายละเอียดมาให้คู่หนึ่งนะครับ ช่วงตรงปลายพวกนี้เรา ปลายกิ่งพวกนี้เลยนะครับที่มาแตกคู่สุดท้ายเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องเข้าลวดแล้วนะครับ นี้เราจะเห็นทรงไม้ที่ เป็นพุ่มนะฮะเริ่มเริ่มเป็นพุ่มมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่ว่าไม่ว่าจะเป็นไม้จิ๋วหรือไม้ ไซส์ขนาดใหญ่ไซส์ใดก็ตามนะครับใบที่อยู่ด้านใต้นะฮะเราก็พยายามเก็บออก นะใต้ท้องกิ่งนะครับพยายามเก็บออกเราจะเห็นชั้นของ ต้นเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับ ครับช่วงปลายนะฮะผมก็จะเก็บช่วงปลาย ใน ไม้ในกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนดินอะไรพวกนี้นะครับพอเราเก็บปลายใบเนี่ยสักประมาณ เจ็ดวันถึงสิบห้าวันเขาก็จะแตกรายละเอียดมาให้เราใหม่นะครับ แตกปลายมาให้เรา นี่เป็นการ เราเรียกว่าเป็นการกระชับทรงแล้วนะครับ กระชับทรงของต้นของเขา นี่เป็นการเก็บคร่าวๆรอบหนึ่งก่อนนะครับ จะเห็นว่าไม้เริ่มมีทรงแล้วนะฮะ ชุดนี้ พุ่มพุ่มยังสูงไปนิดนึงนะครับคือ กิ่งที่แตกออกมาใหม่นะฮะกิ่งนี้แตกออกมาใหม่ ครับแล้วก็ กิ่งของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นมาชนกิ่งด้านบนนะครับ เราก็ต้อง เข้าลวด ประคองช่วยอีกทีหนึ่งนะฮะ อันไหนที่ กิ่งยังไม่ได้เข้าที่นะครับหรือยังไม่เป็นที่ต้องการเราสามารถเข้าลวดช่วยได้นะครับ การทำไม้จิ๋วนะครับก็จะเข้าลวดยากกว่าต้นใหญ่นิดนึงคือพื้นที่เขา ค่อนข้างแคบนะครับพื้นที่ ในการทำนะครับ กิ่งของต้นพวกนี้นะครับ ช่วงที่เราซอยเข้าไปนะฮะ ถ้า ผิดพลาดไปหรือ ซอยไม้ พุ่มลึกเกินไปกลัวแหว่งอะไรพวกนี้นะครับไม่ไม่ต้องกลัวนะครับในอนาคตเขาจะ แตกรายละเอียดมาให้เราใหม่อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงที่เราทำมานะฮะ สำหรับมือใหม่เนี่ยบางครั้งเราจะไม่ค่อยกล้าตัดมากนะครับ ลองลองตัดดูนะครับตัดไปแล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะไปตัดเข้าไปลึกมากเกินไปนะครับก็อยู่ในบริเวณของพุ่มเดิมนะฮะเขาก็จะ แตกมาให้เรานะครับไม่ต้องกลัว เสียหายนะครับลองทดลองทำดูนะครับ อันนี้ไม้แตกให้เราแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวแหว่งนะครับ ถึงจะแหว่งเขาก็จะเสียเวลาไปไม่นานนะครับเขาก็จะแตก พุ่มแตกใบมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ เราต้องการให้เขาแตกตรงไหนเราก็ตัดตรงนั้นนะครับ นี้เป็นการคุมทรง ซอยคุมทรงแบบ ง่ายๆเลยนะฮะ ทรงของไม้เนี่ยก็จะตามรูปทรงของกิ่งนะครับ กิ่งเขามีอยู่เดิมนะฮะกิ่งที่เราสร้างรายละเอียดออกมา ครับ กิ่งสร้างมาได้แค่ไหนเราก็ใช้พุ่มประมาณเท่านั้นนะครับตามโครงสร้างของ ของต้นไม้นะฮะ นี้เป็นกิ่งที่อยู่ชุดบนแล้วนะครับ บริเวณนิ้วที่ผมชี้เนี่ยนะฮะ ใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเราเก็บออก ครับเราก็จะเห็นชั้นของต้นไม้เนี่ยชัดเจนขึ้น ครับไม้เรายิ่งตัดเขาจะยิ่งแตกรายละเอียดมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นอายุการสร้างบอนไซที่ยิ่งยาวนานเขาก็จะให้รายละเอียดเรามากขึ้นนะฮะ นี้เป็นลักษณะของ โมกหนูลานะครับว่าเขาจะมีบางครั้งเขาจะมีใบด่างครับ แต่ใบด่างพวกนี้เขาจะด่างไม่ถาวรนะฮะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขียวอีก ครับ โมกหนูลานี่จะสังเกตง่ายอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> บาง บางครั้งเนี่ยเขาจะมีใบด่างมาให้แบบนี้นะฮะเป็นปกติของเขาเลย ครับแต่ด่างตัวนี้เขาจะด่างไม่เต็มต้นแล้วครับเดี๋ยวเขาก็กลับนะครับชุดนี้เดี๋ยวเขาก็กลับไปเขียวอีก แต่ว่าเป็นวิธีดู โมกหนูลาแบบง่ายๆนะครับถ้าเห็นใบโดยที่ไม่เห็นดอก ถ้าเราเห็นใบลักษณะแบบนี้นะครับก็ สันนิษฐานไว้ได้เลยว่า น่าจะเป็นโมกหนูลานะครับ บางครั้งใบมัน มุกแคะบางครั้งใบมันเหมือนกันนะครับดูแยกแทบไม่ออกนะครับ อย่าง โมกหนูลาโมกเวียดนามหรือโมกหนูซ้อนใบพวกนี้จะดูคล้ายๆกันนะฮะ ต้องใช้ความชำนาญถึงจะดูออกแต่ว่าถ้า เราเห็นใบแบบนี้บ้างนะครับ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เป็นโมกหนูลานะครับ กิ่งบางกิ่งยังไม่ได้ เอ่อเพิ่งแต่งมาทีหลังนะครับก็ต้องเข้าลวดช่วยนะครับ ผมก็จะค่อยๆไล่ไล่ทำไปทั้งชุดนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณยอดไม้แล้วนะครับคราวนี้จะถามว่าไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมีกี่กิ่งนะครับ อยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้นะครับว่าโคนมันใหญ่ปลายมันเรียวตรงไหนนะครับเราก็จะเอาตรงนั้นเป็น ปลายสุดท้ายนะครับตำแหน่งกิ่งสุดท้ายนะครับซึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีห้ากิ่งเจ็ดกิ่งเก้ากิ่งนะครับอันนี้อยู่ที่ตามความเหมาะสมของต้น ตรงนี้เป็นยอดสุดท้ายแล้วนะฮะซึ่ง ต้องเลี้ยงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นนี้จากที่ดูจากที่ทำคลิปมาแล้วนะครับก็ใช้เวลาสามปีครึ่งนะครับโดยประมาณ สามปีเศษๆนะครับ เกือบเกือบสามปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่เป็นตอมาเลยนะฮะที่ทำคลิปไล่มาเรื่อยๆครับก็ เป็นประวัติของต้นไม้ต้นนี้นะฮะอันนี้เป็นยอดสุดท้ายนะฮะ ผมจะใช้ยอดนี้เป็นยอดสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องเข้าลวดประคองไว้ เบรกกิ่งได้แล้วด้วยนะครับ ช่วงปลายยอดที่ ไม้จะจบพุ่มนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยกิ่งสุดท้ายหรือกิ่งยอดด้านบนเนี่ยนะครับผมจะค่อยๆชันขึ้นนะครับจากกิ่งล่างที่นอนนะฮะ นอน กิ่งที่สูงขึ้นมาจะค่อยๆไล่ขึ้นมาคล้ายๆแสงอาทิตย์ตอนตะวันตกดินนะครับกิ่งเขาก็จะค่อยๆชูขึ้นมานะฮะ ช่วงสุดท้ายของกิ่งเนี่ยผมก็จะค่อยๆชูขึ้นมาอย่างนี้เช่นกัน ครับช่วงนี้จะทำให้ต้นไม้เนี่ยยอดเต็มนะครับถ้าเราดัดกิ่งขนานกันมาเรื่อยๆนะครับอันนั้นมันจะเป็น วิธีการทำของพวก พวกสนนะฮะสน สนใบเข็มพวกนี้นะครับกิ่งเขาจะขนานขนานพื้นโลกขึ้นมาแต่ถ้าเราทำไม้ใบของเราเนี่ยกิ่งมันจะต้องค่อยๆชูขึ้นนะครับตอน ใกล้ๆจะจบปลายนะครับ ไม้เนี่ยมันก็จะได้ ได้พุ่มให้คุณนะครับถ้าเราทำกิ่งขนานกันมาเรื่อยๆเราก็จะต้องค่อยๆตัดให้มันสั้นๆๆลงไปนะครับตอนจบยอดเนี่ยบางครั้งมันจะจบไม่ถูกนะครับบางครั้งเราจะเรียกกันว่ายอดยืดนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆชูกิ่งให้มันชันขึ้นชันขึ้นนะครับ ไม้ก็จะได้ พุ่มยอดบนอย่าง สมบูรณ์พอดีนะครับช่วงปลายสุดท้ายนะครับ ผมจะค่อยๆชูกิ่งมากขึ้นนะครับ นี้ก็จะเป็นยอดสุดท้ายต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้เป็นตาด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นกิ่งต่อไปในอนาคตเช่นกันนะครับกิ่งยังอ่อนค่อนข้างอ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเข้าแค่ประคองประคองไว้นะครับไม่ได้เข้า แน่นมากนะครับเข้าเพื่อบังคับทิศทางเอาไว้เฉยๆ กิ่งยังเล็กอยู่นะครับยัง ยังอ่อนอยู่นะครับเข้าประคองเฉยๆ นะฮะในอนาคตเขาจะมี กิ่งแตกออกมาอีก นะครับ กิ่งบริเวณนี้นะฮะ พอกิ่งแตกออกมาอีก แตกยอดแตกพุ่มด้านข้างอีกหนึ่งกิ่งสองกิ่งแล้วก็ยอดสุดท้ายก็พอแล้วนะครับไม้ต้นนี้ก็จะจบประมาณแค่นี้แล้วนะฮะ ช่วงที่ผมซอยไปนะครับหรือได้เห็นพุ่มทรงชัดเจนขึ้นนะครับผมก็เปลี่ยนยอดเป็นยอดด้านนี้มาอยู่ ตั้งตั้งแทนนะครับเป็นยอดด้านหน้าอนาคตมีตาไม้อยู่แล้วนะฮะก็จะมีกิ่งตรงนี้ พอมีพอมีกิ่งชุดนี้ไม้เราก็จะได้พุ่มมากขึ้นนะครับอนาคตก็จะจบแค่นี้เองนะฮะยอดก็ไม่สูงนะครับอีกหน่อยใหญ่ได้ครึ่งหนึ่งของด้านล่างผมก็จะตัดเลยแค่ ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะฮะไม้ต้นนี้ก็จะอยู่สูงประมาณแค่นี้เองนะครับ ประมาณ นะฮะ พุ่มเขาก็จะได้ประมาณ โดยทั่วไปแล้วก็จะ ได้ฟอร์มประมาณนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมเห็น คร่าวๆแล้วนะครับกิ่งพวกนี้ที่เราถูกตัดไปเนี่ยนะครับอนาคตเขาจะแตกกิ่งออกมาอีกนะครับ พุ่มไม้นะครับเราต้องการกว้างใหญ่แค่ไหนอยู่ที่โครงสร้างหรืออยู่ที่เราเป็นคนกำหนดเองนะครับว่าเราต้องการให้พุ่มไม้เนี่ยใหญ่ขนาดไหนต้นนี้ก็จะได้พุ่มประมาณนี้แล้วนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงนะครับ คัดตำแหน่งกิ่งสร้างรายละเอียด มาถึงตรงปลายตรงปลายนี่เราสามารถเก็บ เก็บนะครับและในกรณีของโมกเนี่ยเราจะไม่ตัดซ้ำที่เดิมนะครับในกรณีที่เราตัดอยู่ตรงบริเวณนี้อนาคตเขาจะแตกมาสองอันนะครับเราก็เก็บคู่นอกนะครับเก็บคู่นอกก็จะได้รายละเอียดไปเรื่อยๆ นะพอเรายิ่งตัดไม้มันจะยิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะ ใบเขาจะแน่นขึ้นนะครับมีแตกรายละเอียดให้มากขึ้นแล้วก็ เมื่อเลี้ยงอยู่ในกระถางจริงเนี่ย ใบเขาก็จะเล็กลงด้วยเมื่อเราซอยบ่อยๆนะครับซอยเก็บพุ่ม นะอันนี้ก็เป็นการทำบอนไซไม้จิ๋วนะครับจาก กิ่งตอนนะครับที่ ใช้เวลาประมาณสามปีเศษจากคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวดูใน ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับท้ายคลิปครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากบอนไซคือ ความอดทนครับอดทนที่จะรอ รอเพื่อจะสร้างเขาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสมบูรณ์แบบนะครับต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับ ทนรอได้พยายามที่จะทำนะครับแล้วก็ ลงมือทำบ่อยๆนะครับสิ่งที่เราได้ความสำเร็จก็จะตามมาเองนะครับจะช้าจะเร็วมันอยู่ที่เหตุปัจจัยที่นำมาเกื้อหนุนนั่นครับ สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท ท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station